สวัสดีครับ เมื่อกี้เราผ่านมา สอง ส่วนแล้วนะครับ ส่วนแรกก็คือการ branding ตัวเรานะครับ ตอนนั้นเราใช้พื้นที่อยู่ในไทม์ไลน์ของ Facebook ใช่ไหมครับ และเราก็ branding ให้เราเป็นว่าที่ The Star นะครับ ด้วยการที่เราโพสต์ภาพนิ่ง โพสต์คำคม ข้อความ คำขวัญ โดยที่ทำให้เขาจำเราได้ จำได้จำดี จำได้ไหมครับ ให้เขาจำเราได้แล้วจำเราดีก็คือภาพลักษณ์ของเราต้องดีด้วย ในส่วนที่สองที่เราพูดกันในเมนูที่เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ ก็คือการทำ advertising advertising ตรงนี้เนี่ยเป็นการทำโฆษณา เราสามารถจะดึงให้เขาตามเราออกมา ออกมาจากพื้นที่ของ Facebook คือจากนอกไทม์ไลน์แล้วเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในเว็บเพจของเรา ซึ่งในเว็บเพจของเรา ถ้ามีช่องกรอก เราอาจจะเรียกว่า web form page นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขามาอยู่ในพื้นที่ของเราเราได้เปรียบแล้ว นะครับ เราสามารถที่จะใส่ แรงจูงใจไปรอบๆวิดีโอที่เขาดูก็ได้นะครับ อย่าลืมว่าวิดีโอเนี่ยเราใช้ทำหน้าที่เป็น media ในการพาเขาเข้ามาในพื้นที่ของเรา แต่ในส่วนของการที่ทำโฆษณาจริงๆ มันต้องอยู่ในเว็บเพจ นะครับ ตรงนี้พวกเราพอมองภาพออกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาเห็นตรงนั้นเขาสนใจตรงนั้น โอกาสที่เขาจะกรอก แล้วเข้ามาสู่กระบวนการ Relation Marketing ก็คือ Email Follow Up ทำงาน ก็จะเกิดขึ้น นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนที่สาม ส่วนที่สามผมจะพูดสั้นๆนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะมีเนื้อหาของเพจเนี่ยในด้านของการปฏิบัติจริงมาให้ดู แต่ตอนนี้เราดูในแง่ของแนวคิดของ fanpage ก่อนนะครับ ในเรื่องของ fanpage เนี่ยที่สำคัญต้องวางแผนล่วงหน้านะครับ ว่าเรามีเป้าหมายอะไร นะครับ แล้วเราก็ดูว่า องค์ประกอบอะไรบ้าง ที่ประกอบกันแล้วเราถึงจะไปถึงเป้าหมายได้นะครับ แล้วเราก็มาดูว่า ระยะเวลานะครับ ในการที่เราจะให้ fanpage เนี่ยทำงานควรจะเป็นช่วงไหนยังไงบ้าง ตรงนี้รายละเอียดเดี๋ยวมีนะครับ แล้วก็ การตั้งเวลาโพสต์เป็นเรื่องสำคัญ ที่ผมยกตัวอย่างไงครับว่า เราเป็น manager เราต้องทำงานล่วงหน้า การตั้งเวลาโพสต์คือการทำงานล่วงหน้านะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานล่วงหน้าต้องมีคอนเทนต์เยอะมาก คอนเทนต์หมายถึงว่าทั้งวิดีโอ นะครับ ทั้งภาพนิ่งนะครับ ตรงนี้เราต้องเตรียมไว้ค่อนข้างเยอะ แล้ววางแผนล่วงหน้าตั้งเวลาไว้นะครับ กลไกต่างๆพวกนี้เมื่อประกอบกันแล้ว ยังไงก็ไปสู่ผลลัพธ์ที่เราตั้งไว้แน่นอน ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของเป้าหมายก่อนนะครับ เป้าหมายของ fanpage เนี่ย เราจะมีไว้สื่อในสิ่งที่ fanpage เราเขาควรจะได้รับรู้ เราจะต้องมีวิธีในการที่สื่อไปแล้ว fanpage ส่วนใหญ่ได้เห็น โดยปกตินะครับ ถ้าเขาไม่ติดตามเนี่ย fanpage ต่อไปที่เราส่งข่าวออกไปเนี่ยไม่ถึงเขานะครับ ไม่ใช่ว่าเรามี fanpage อยู่หมื่นคน ทั้งหมื่นคนจะได้รับของเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้ ต้องมีการบริหารนะครับ เดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการบริหาร fanpage ตรงนี้ เรามาดูเป้าหมายนะครับ เป้าหมายของ fanpage จริงๆแล้วเนี่ย เราไว้สำหรับการสื่อสารข่าวสารต่างๆ ที่เราอยากจะบอกออกไปยังแฟนคลับเราใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีวิธีการบริหารหรือว่าแฟนคลับเราเนี่ยไม่ค่อยได้ติดตาม ต่อไปพวกนี้ก็จะหลุดไปหมดนะครับ ถึงแม้จะเคยไลค์มาแล้วก็ตาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบริหารให้ติดตามด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยลองดูนะครับว่า fanpage จริงๆ ที่จะมีคุณค่าคือคนที่เขาไลค์ด้วยความอยากจะไลค์จริงๆ แล้วเราพยายามดูแลเขาหน่อยนะครับ โอกาสติดตามเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าเขาเปิดดูเนื้อหาในสิ่งที่เราโพสต์ออกไปไหมนะฮะ ตรงนี้ถ้าเรายังไม่ได้เซตไม่ได้เตรียมอะไรนะ อย่ารีบเกินไปนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ค่อยๆดูนะครับ ต่อมานะครับให้ดูเรื่ององค์ประกอบในการไปสู่เป้าหมาย ให้เขียน storyboard ก่อนเลยนะครับ ใน storyboard ก็จะเป็นเรื่องราวของเรานะครับ เรื่องราวของสิ่งที่เราอยากจะทำ อันนี้เป็นการเขียนส่วนตัวนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยเราเอาเรื่องต่างๆที่เราเขียนเนี่ยมาสร้างคอนเทนต์แล้วค่อยโพสต์ เราจะไม่ได้หลงประเด็นนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ติดตามเราเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเส้นทางของเราเป็นแบบนี้ เห็นความสำคัญของ storyboard แล้วนะครับ ถ้าเราโพสต์โดยที่วันนี้ทานข้าวก็โพสต์ วันนี้ไปเที่ยวกับแฟนก็โพสต์ วันนี้ไม่พอใจใครก็โพสต์ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรื่องราวมันไม่เป็น storyboard ที่จะนำพาเขาไปสู่กระบวนการที่เราอยากจะให้เป็นนะครับ องค์ประกอบก็ผ่านไป ช่วงเวลาที่เหมาะสม ถ้ายังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งโพสต์ออกไปเยอะๆนะครับ อย่าเพิ่งเชิญคนเข้ามาไลค์เยอะๆ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีคนที่สนใจเราอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ การตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้า อย่างที่ผมคุยให้ฟังนะครับ เราเป็น manager นี่ครับ เราต้องทำงานล่วงหน้า เพราะฉะนั้นการทำงานล่วงหน้าก็ต้องเตรียมคอนเทนต์ล่วงหน้า เตรียมคอนเทนต์ล่วงหน้า ก็ต้องหาคอนเทนต์ หาซอสต่างๆ ในการที่จะเอาคอนเทนต์มาปรับแต่ง เพราะฉะนั้นงานตัวนี้จะเป็นกิจวัตรที่เราต้องทำอยู่แล้ว ส่วนการตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้า เมื่อเรามีคอนเทนต์เป็นร้อย เราตั้งไปเลยเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับ เดือนนี้ทั้งเดือนเราโพสต์เลยว่า แล้วเราถอยออกมาดู feedback นะครับ อะไรต้องปรับปรุง อะไรต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นนั่นคือการทำงานระดับ manager อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเราเป็น officer ธรรมดา เราทำงานให้เสร็จภายในวันนี้ ไม่เสร็จต้องทำโอ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานของเมื่อวานเราเป็นอะไรครับนะทุกคนตอบได้ เราเหมือนกับเราเป็น maid เป็นแม่บ้าน ที่เราทำงานของคนที่เขาทำเลอะไว้เมื่อวาน แต่เราต้องมาทำวันนี้ ตอนนี้ผมต้องให้กำลังใจ manager เยอะๆหน่อยนะครับ เอานะครับ กลไกมาสู่ผลลัพธ์เนี่ยจะเป็นเรื่องของลิงก์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดเพื่อนๆจะเข้าใจหมดเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เรื่องลิงก์ถ้าผมอธิบายไปแล้วทุกคนทำได้หมด ก็คิดว่าในเรื่อง fanpage เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่า แต่ตอนนี้ตามที่ผมบรรยายเอาแค่นี้ก่อนดีไหมครับ